วันนี้จะชวนไปขึ้นรถไฟสายใหม่นะครับธนบุรีนครปฐมเป็นสาย feeder หรือว่าป้อนผู้โดยสารให้ไปเข้าระบบรถไฟฟ้าสายสีแดง และเพื่อให้เชื่อมต่อการเดินทางจากกรุงเทพไปนครปฐมได้สะดวกขึ้นนะครับ ซึ่งเขาเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO Planet นะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปนครปฐมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ข้างบนก็เป็น MRT สีน้ำเงินสถานีบางขุนนนท์นะครับ แล้วก็สะพานเนี่ยก็คือทางซ้ายมือก็จะเป็นถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชันนะครับ ส่วนทางด้านขวาเลยไปอีกไม่ไกลก็จะเป็นต้นทางนะครับ สถานีรถไฟธนบุรีแถวศิริราชศาลาน้ำร้อนนะครับ คือถ้าไม่สะดวกไปขึ้นที่ต้นทางสถานีธนบุรีก็สามารถมาขึ้นตรงนี้ได้นะครับ สามารถมาได้ทั้งMRT สีน้ำเงินหรือว่านั่งรถเมล์มานะครับ ตรงบางขุนนนท์ ตรงนี้เรียกว่าจุดจอดจรัญสนิทวงศ์คือเขาทำไว้นานแล้วนะครับ ก่อนมีรถไฟฟ้าอีก เอาไว้เชื่อมต่อระหว่าง ลงรถไฟแล้วจะไปถนนจรัญเพื่อจะขึ้นรถเมล์อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแค่จุดจอดรถนะครับ ไม่ได้เป็นสถานีอะไร คือตรงนี้อาจจะต้องปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ ผมไม่สามารถถ่ายเข้าไปด้านในของ ที่รอรถที่เป็นเพิงตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามีคนจรนอนอยู่ 7-8 คนเลย ปกติถ้าเราอยู่แถวๆนี้แล้วจะขึ้นรถไฟไปนครปฐมนะครับ วันหนึ่งก็จะมีไม่กี่ขบวนนะครับ ที่ออกจากสถานีธนบุรีก็ที่ไป กาญจนบุรีหรือว่าสุพรรณบุรีอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าดีเซลรางสาย feeder ที่เขา ทำให้มาวิ่งตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ วิ่งวันละ 20 รอบเลยนะ ไปกลับ คือมีตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตี 4 ตี 5 ไปจนถึงทุ่ม 2 ทุ่มอ่ะ เรียกได้ว่าประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆต่อ 1 เที่ยว 1 ขบวนนะครับ ก็ดูตารางเวลาแล้วก็วางแผนการเดินทางกันให้ดีนะครับ ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่ง สำหรับคนอยู่นครปฐมนะครับ มาทำงานกรุงเทพหรือว่าคนกรุงเทพจะไปเที่ยวนครปฐมไหว้พระปฐมเจดีย์เมื่อกี้ที่เราขึ้นมามันเป็นจุดจอดรถนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นสถานีก็เลยขึ้นรถมาแล้วเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ มาเก็บเงิน มันจะเป็นตั๋วแบบ คูปองแบบนี้นะ ไม่เหมือนกับที่เราซื้อจากสถานี ซึ่งจะเป็นใบแข็งๆหน่อย สภาพภายในของรถไฟก็ พอใช้ได้นะครับ มีพัดลมนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้าง <laughs> ทางด้านนี้ก็ หลังคาของบ้านเรือนนี่ก็จะชิด แนวรถไฟคล้ายๆกับเส้นวงเวียนใหญ่มหาชัยนะครับ คือจากตรงศิริราชไปที่ตลิ่งชันเนี่ยมันจะเป็นรถไฟทางเดียว ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นถนนนะครับที่ตัดไปตามแนวรถไฟนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะผ่านตลาดน้ำตลิ่งชัน แต่ว่าสาย feeder ธนบุรีนครปฐมเนี่ยก็จะมีอยู่หลายสถานีที่นางไม่จอดนะครับ ก็ต้อง ดูตารางเมื่อกี้นะครับ เนี่ยนะครับตลาดน้ำตลิ่งชัน พอเลยช่วงนี้ไปหน่อยทางรถไฟก็จะบรรจบกับอีกเส้นหนึ่งที่มาจากทางบางซื่อนะครับ ที่ตรงสถานีตลิ่งชัน แล้วก็จะมุ่งหน้าไปสู่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ แล้วอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเส้นทางบางซื่อมาตลิ่งชันเนี่ยเมื่อต้นปีนี้เพิ่งเปิดให้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะครับ หรือว่าตรงนี้เป็นสีแดงอ่อนนะครับ บางซื่อตลิ่งชัน ที่เปิดพร้อมกับแดงเข้มนะครับ บางซื่อรังสิต พอเปิดแล้วมันผู้โดยสารแรกๆยังไม่เข้าเป้านะครับ ก็สาเหตุหนึ่งก็คือ ตัวสถานีของสายสีแดงอ่อนเนี่ยบางบำรุตลิ่งชันอะไรพวกนี้มันเชื่อมต่อกับระบบอื่นลำบากนะครับ รถเมล์หรือว่าการเดินทางด้วยรถยนต์ เขาเลยทำสาย feeder ธนบุรีนครปฐมเนี่ยมาเพื่อป้อนคนเข้าสู่ระบบสีแดงนะครับ ให้มีคนใช้มากขึ้น และเขาก็มี incentive นะครับ จูงใจคือถ้าเชื่อมต่อกัน 2 ระบบ รถไฟฟ้าสีแดงกับรถไฟ feeder เนี่ยที่สถานีตลิ่งชันเนี่ยก็จะมีลดราคาให้นะครับจาก 40 บาท เหลือ 20 บาท รูปนี้อาจจะรีบๆทำหน่อยนะครับ ดูสีชมพูก็คือสีแดงอ่อนนะครับ จากบางซื่อจะมาสุดที่ตลิ่งชันนะครับ แล้วก็จะนั่ง สีดำก็คือรถไฟธรรมดา รถไฟ feeder เนี่ยนะครับ ไปถึงนครปฐมสีแดงเนี่ยแดงเข้มจากรังสิตมาบางซื่อแล้วก็ บางซื่อตลิ่งชันสีแดงอ่อนเนี่ยทั้งระบบเนี่ยมันราคาแพงที่สุดเท่าไหร่ 42 บาทใช่ไหมครับ แล้วก็นั่งไปนครปฐมอีก 20 บาท ก็ราคาไม่เกิน 62 บาท ระยะเวลาไกลสุดเนี่ยสมมุติคุณนั่งจากรังสิตเลยแล้วมา ตลิ่งชันแล้วก็ไปนครปฐมเนี่ยน่าจะสักประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ รวม ต่อรถด้วยนะครับ เพราะเรานั่งจากที่ บางขุนนนท์เนี่ยไปนครปฐมประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยนะครับสถานีตลิ่งชันสถานีปลายทางของ รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน คือถ้าลงจาก สีแดงแล้วจะมาต่อ feeder เนี่ย ไปซื้อตั๋วเขาก็คงไม่ได้ดูอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็คงลดให้ 20 บาท ก็สถานีตลิ่งชันเนี่ยตรงบริเวณรอบๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แล้วก็รถเมล์ที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีสาย 79 แล้วก็มีรถ 2 แถวอะไรแบบนี้นะครับ ไม่มีแบบอาคารจอดรถนะครับ เส้นทางรถไฟจากตลิ่งชันไปนครปฐมเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็น Double Track นะครับ รางคู่หรือว่าทางคู่นะครับ ก็วิ่งด้วยความเร็วนะครับหวีดดังทีเดียว แต่ก็จะไม่ร้อนมากนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะ บางคนอาจจะ ไม่ชอบอาจจะนั่งรถแอร์รถตู้อะไรแบบนี้นะครับ ก็ถ่ายให้ดูบางจุดจอดหรือว่าบางสถานีนะครับ พุทธมณฑลสาย 2 คือพวกถนนพุทธมณฑลเนี่ยทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ก็มักจะมาสุดแถวทางรถไฟเนี่ยนะครับ สาย 1 สาย 2 สาย 3 สาย 4 ไม่ค่อยข้ามทางรถไฟ แล้วก็ เลยไปอีกนิดนึงก็จะข้ามคลองมหาสวัสดิ์ก็จะเป็นเขต ของ อำเภอบางกรวยนนทบุรีครับ ต่อไปก็จะเป็นสถานีศาลาธรรมศพแปลว่าศาลาฟังธรรมแถวพุทธมณฑลสาย 3 นะครับ เขา ตั้งชื่อใหม่ให้พ้องเสียงกับ จริงๆมันชื่อศาลาธรรมศพ ข้อมูลเนี่ยเอามาจากเพจทีมนั่งรถไฟกับนายแฮมมึนนะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่า เป็นตำนาน สงครามโลกครั้งที่2นะครับ เป็นที่พักศพทหารญี่ปุ่นก่อนทำการฝังหรือเผา อันนี้เราก็สวนกับ รถไฟดีเซลราง สายเดียวกันเนี่ยนะครับ feeder เป็นขากลับนะครับ นครปฐมธนบุรี สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีศาลายานะครับ แถวพุทธมณฑลสาย 4 หรือว่า มหาลัยมหิดลนะครับ แต่ว่าศาลายาเนี่ยสมัยก่อน สมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ มีการขุดคลองมหาสวัสดิ์แล้วก็มีการ สร้างศาลาที่บันทึกตำรายาไว้ เลยพากันเรียกว่าบ้านศาลายานะครับ ตรงนี้เป็นเขตจังหวัดนครปฐมแล้วนะครับ แล้วในอนาคต รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อนนะครับ ที่สุดที่ตลิ่งชันเนี่ยจะขยายมาถึงที่ศาลายาตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดินทางกันต่อปูนปูนกระฉึกกระฉักนะครับ สถานีต่อไปสถานีวัดสุวรรณนะครับ เป็นวัดที่สร้างสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ ชอบป้ายสถานีนี้เห็นไหมครับ ตัวหนังสือขาวบนพื้นดำ ก็ที่ผมเดินทางมานี่เป็นเวลาตอนบ่ายนะครับ ก็อาจจะไม่เห็นการเชื่อมต่อการเดินทางคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้า เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมเนี่ยที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำเนี่ยเป็นยังไงก็ มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ สะดวกไหมแพงไหมนะครับ บางคนบอกว่า 40 บาทเนี่ยมันก็ยังแพงอยู่นะครับ เพราะว่ามันต้องเดินทางด้วย ระบบอื่นอีกด้วยนะครับ วัดงิ้วราย เขาบอกว่าสถานีนี้สมัยก่อนคนจะลงเพื่อต่อเรือไปที่บางปะมาสุพรรณบุรี เพราะว่าแม่น้ำท่าจีนมันจะโค้งมาอยู่ ด้านหลังไม่ไกลจากสถานีตรงนี้นะครับ ออกจากตรงนี้ไปก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ ผมถ่ายไม่ทันนะครับ ก่อนเข้าสถานีนครชัยศรีเขาบอกว่า เป็นสะพานชื่อสะพานเสาวภานะครับ เดี๋ยวใต้คลิปจะมีลิงก์ ไปที่เพจของทีมนั่งรถไฟกับนายแฮมมึนนะครับเผื่อใครจะไปดูข้อมูลนะครับ ออกจากสถานีนครชัยศรีแล้วก็จะมีสถานีต้นสำโรงนะครับแล้วก็ จะเข้าเขตเมืองนะครับแล้วก็จะถึงสถานี นครปฐมนะครับ ตอนลงรถที่สถานีนครปฐมก็ดูเวลาใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับก็ผมขึ้นจากสถานีที่2นะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยคนขึ้นลงมันน้อยนะครับบางสถานีจอดแป๊บเดียวไม่ถึง1นาทีก็ ออกแล้ว ระยะทางก็สัก40กว่ากิโลนะครับคือรถไฟเนี่ยมันจะวิ่งตรงหน่อยนะครับถ้าเราขับรถมาตามถนนเนี่ยก็อาจจะสักประมาณ50กิโลนะครับถึงนครปฐม พอจอดรถเนี่ยก็มีคนมาขึ้นต่อนะครับเขาก็จะตีเป็นขากลับเลยสถานีรถไฟนครปฐมเนี่ยถ้าเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมเคยมาก็จะนึกออกนะครับคือพอหันไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับก็ สามารถเดินไปได้เลยก็ประมาณ 300-400 เมตรนะครับ ช่วงเย็นๆหรือว่าถ้าช่วงที่มีงาน นมัสการองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยก็จะโอ้โหของกินของขายมากมายเลยทีเดียวนะครับณปัจจุบันขากลับเที่ยวสุดท้ายนะครับเข้ากรุงเทพเนี่ยก็1 ทุ่มแล้วล่าสุดเขาเปลี่ยนเป็น 2 ทุ่ม 40แล้วนะครับ ก็น่าจะดึกกว่ารถตู้นะครับก็เป็นทางเลือกสำหรับที่คนมาทำธุระ หรือว่า อันนี้สะพานยักษ์ใช่ไหมฮะถ้าเวลามีงานจริงๆเนี่ยไม่รู้อนาคตจะสามารถให้มันดึกกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับ 3-4 ทุ่มอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า ทุ่มหนึ่งเนี่ยบางทียังเดินซื้อของกินอะไรกันอยู่เลยนะครับ อนาคตก็อาจจะมี feeder สายอื่นด้วยนะครับอย่างรังสิตอยุธยา เดินเข้าไปไหว้พระก็จะเป็นประตูทางด้านทิศเหนือนะครับที่มี พระร่วงโรจน์ฤทธิ์ประดิษฐานอยู่นะครับพระพุทธรูปสุโขทัยปางห้ามญาติ อภัยมุทรา ผมก็ เดินทางกลับด้วยรถไฟเหมือนเดิมนะครับขากลับมันช่วงเย็นหน่อยก็คนใช้บริการเยอะขึ้นกว่าขามานะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับใครว่างก็ลองไปนั่งกันได้นะครับธนบุรีนครปฐม สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม booplanet นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ